ยังหัวหน้า โอ้หัวหน้า ฮะ หัวหน้าเอ้ย โอ้โห มานะฮะวันนี้มีลูกค้ามาลองรถนะก็เลยเดี๋ยวรีวิว เลยนะคันนี้นะฮะเป็นรถบัสแบบ มินิบัส6 เมตร ทรงสวยๆเลย นะฮะเป็นรถแอร์นะเป็นรถแอร์ไฟฟ้าเครื่อง OPG 6 เกียร์ นะฮะตัวนี้ป้ายสุราษฎร์ธานีเป็นป้าย40เป็นรถส่วนบุคคล รถวิ่งนักเรียน นี่ฮะเป็นยางเล็กๆโอ้ ประตูนี่มันเป็นยังไงนี่มันคือบนีบบ่พ่อ ฮะมันปิดบ่ได้บ่
ปิดได้อยู่รอต่อไปก่อน
อ๋อไฟมันช็อตบ่ โอ้ตัวจามโอ้ยกระเพาะแหละ แบบไม่นี้เลยนะ6 เมตรสั้นๆเปาะๆรถคน แบบว่าวิ่งนักเรียนนี่เข้าทรงเข้าซอย นะเขาจะชอบนะรถสั้นๆกระเป๋าแบบนี้นะ วันนี้แดดโคตรแรงเลยครับแดด นะแดดเนี่ยโอ้โหพยาแดดเลย แดดในกี่องศาเนี่ย เอาช่วงล่างเป็น6น็อตแล้วนะ เนี่ย6น็อตน่าจะเป็นของพวก120พวก100เฮ้ยของฮีโน่นี่ ฮีโน่รุ่นไหนเนี่ย ฮีโน่แต่เป็นน็อตเปปเปอร์ แต่คัสซีเป็นของอีซูนะครับ เป็น6น็อต ยาง7ห้างยาง7นะฮะยาง7ขอบ16เป็นยางเรเดียน สีนี่มันจะเป็นแบบ เป็นขรุขระเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นขรุขระแบบ เขาทำสีแบบไหนมาไม่รู้นะ ไม่ค่อยเห็นนะแบบสีแบบนี้ เอานะฮะบั้นท้ายครับ คือรถคันนี้ เขาย้ายลงมานะจาก101แล้วนะย้ายลงมา101แล้ว นะฮะทะเบียนก็เป็นแจ้งจอดแล้วนะ ย้ายมาแล้วทีนี้เขาก็ ลง101พอลง101แล้วก็ตอนนี้ก็ถ้าจะ ไปจังหวัดอื่นต้องไปแจ้งยกเลิก นะฮะยกเลิกไปที่จังหวัด สุราษฎร์เลยนะไปต้นทางเลยไปขอย้ายนะฮะเป็นแอร์ไฟฟ้า นะฮะ
ตรงนี้ไม่ได้ครับ
เมื่อวานนี้เขาเอื้อนชายาอย่างเกาะ
ตายแล้ว
สอนตายแล้ว
รถตายแน่
สอนตายแน่ชายา
รถจะเมตรก่อนที่2 เมตร 15 20 เมตร 20 เมตร หน้าต่างเรียกกันหน้าต่างเรียกกดจังหวัดก่อน
นี่ แอร์เย็นป่ะเนี่ยนาย
บ่เย็นยังว่าอยู่
บ่เย็นป่ะ
นั่น
มันบ่มีอันนั้นมั้ง
นี่อ่ะ
แบตมันจะมีแบตอยู่ข้างหลังอยู่ดิแบตบ่มีไฟมั้ง
แม่ของมันจะฟังคุณ
แมน ถอดออกแล้วบ่ แบตตัวนั้นบ่มีไฟมันเลยบ่ทำงานบ่ เพราะมันมีแบตอยู่4ลูกเด้รถคันนี้นะ เนี่ยมันจะมีแบตอยู่นี่อยู่
แม่ของมันอยู่นี่
แมนตัวนี้น่าจะเป็นแบตไอ้พวกไอ้คอมแอร์พวกอย่างมั่งนี่
ก็ระบบไฟยังใช้งานไม่ได้เลยไหม
นั่นล่ะ นี่มันจะมีแบตอีกอยู่เนี่ย
แต่ใส่สวิตช์เครื่อง อันนี้นายแบตซุ่มมันระบบไฟในรถ
งานสอนไตแน่
จักเมตรก่อนเจ้าไปครับมาด้วยกันก่อน นี่บ่รถที่2 เมตรได้รถอัน20 เมตร
แต่ทะเบียนมันทำได้นะครับทะเบียน แต่ระบบแอร์ระบบ แอร์ต้องไปเดินใหม่เอ้ยต้องไปเช็คนะไปเช็ค นี่ภายในครับ อยู่ไอ้ตัวนี้สวยอยู่นะครับเนี่ย เรือนไม้ เครื่องเสียงก็มีการถอดออกแล้วนะ คือบางคนเขาขายก็ ไม่อยากขายเครื่องเสียงนะฮะ เนี่ยคอมแอร์มันจะเป็นคอมแอร์อยู่หน้าเครื่องตรงนี้แหละครับ มันจะรอบมันจะสูงหน่อยเพราะว่าเอาไว้รอเปิดแอร์ เป็นพวก VG เกียร์6เกียร์นะฮะ บอกก็มีขาดบ้างนะครับ บน หน้าไปปั้นครับรถเล็กนะ ใหญ่กว่ารถตู้หน่อยนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่หน้าประมาณ20ที่นั่งนะฮะเดี๋ยวดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ20ที่นั่งนะฮะ ถ้าเด็กเล็กก็นั่งได้หลายคนอยู่ถ้าเป็นรถแอร์ นะถ้าเป็นแอร์เย็นๆหน่อยนั่งหลายๆคนอยู่ เอาเดี๋ยวป๋าเขาดูอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจบไหม เอาติดไปนี่ติดลองบังเลย
เจ๊เขามีอะไร
เอาโมยไฟ มันต้องมีแบต4ลูก นะฮะ สุราษฎร์เล่มชุดโอนครบนะ เนี่ยนะเขากำลังไปแล้วสอนไตแน่ สอนยังอ่ะ โอ้ FC หลายเลยนี่ FC หลายอยู่ เอาใส่ยัง
ใส่เบิ่งที่ไหนมัน
ว่ามันบ่เย็นก็เดียวบ่มาใส่
อ๋อมันไม่ไฟหลายอยู่ป่ะ
มันบ่เย็นอยู่แล้ว แอร์นะ
เหมือนเด้อสับปะรดแฮะระเบิดเด้ นั่นเองบอติดแล้วมันยุบรถ ประตู
โอ้ยมันโดนมาเลยเว้ย
ฮะ
เอาไปนิดหน่อยเนี่ยไฟเลี้ยว
โอ้ไฟเลี้ยวมาแล้ว
ไฟเลี้ยวมาเลยเว้ย
นั่นเลยปิดแล้วนะ เห็นปะเอาแบตใส่ปิดละประตู ว้าวแม่ตบหน้าคนเลยน็อกเลยเนี่ย ปิดแล้วไง ใส่ นี่เวลา หน้าคอมทำงานอยู่ เนี่ยหน้าคอมทำงานดังเลยอ่ะ ลองเปิดแอร์ก็ได้ นี่สังเกตหน้าคอมทำงาน เสียงมันจะดัง โหลดมากโอ้โห ฮะ ลองเปิดลองปิดไอ้ประตูดูหน่อย เอาเปิดด้วย โคตรเปิดโคตรเร็วโคตรแรงเลยอ่ะโอ้โห ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวโอ้ฟ้ามาก็ เอ้าโห ไฟเลี้ยวระบบไฟออกอยู่นะ ระบบแม่มันเสียงดังนะฮะเสียงดังสายพาน หรือสายพานยาน นะก็ไม่แน่ใจนะฮะ เอาไม่รู้จบไม่จบนะฮะแต่ก็รีวิวไว้ นะฮะเผื่อมีลูกค้าสนใจ ทางออนไลน์ นะฮะแอร์ต้องไปเช็คนะ ต้องไปเช็คระบบก่อน เรามาดูหัวหน้าสอนก่อนนะครับ สอนตายแน่ เฮ้ยอย่า
12
โอ้ไฟเบรกออกไฟหน้า ระบบไฟติดหมดเลย ข้างบนก็ติดนะ คอมแอร์เวลาแอร์มันทำงานแล้วมันสายพานมันดัง สายหรือว่าสายพานงาน เอาไปเช็คระบบ
โอ้จอดอยู่ใหญ่อะ
โมหัวนะ
มีอยู่ได้มือน่ะลองครับ
เจ้าคือว่าเย็นคักแน่แท้เจ้าเว้าไหม ฮะ
โอ้ยมันหนาหนาวช่วงนั้น
หน้าหนาวใส่รถยังมายังบ่ฮอดหน้าหนาวอยู่
แล้วรถบาดหากุญแจบ่สิบ่พอบาดนี่
อ๋อมันต้องพ่อโอ้บักไงวะนี่
เนี่ยอู้ใหญ่แล้วมันบ่พอ
เอาหนีจากนากูได้นะ
เออคนกำลังตาย <laughs> ตายนา
เนี่ยนะ